เอาแล้วครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม The Grounded อีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะออกสำรวจกันนะครับ จะสำรวจที่อยู่นะฮะสำรวจทรัพยากรสำรวจสิ่งต่างๆนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมขอดื่มน้ำสักครู่นะฮะหิวนะฮะรู้สึกว่าเราจะต้องทำการวิเคราะห์แร่ควาร์ตนะฮะแล้วก็หาชิ้นส่วนหาอุปกรณ์ในการเฮ้ย นี่มัน ขนอีกานี่ ต้องเป็นขวานระดับ2ถึงจะเฉาะได้ครับ ไม่ได้ขวานระดับ1ไม่ได้จริงๆขวานระดับ2เรานี่คราฟจากอะไรครับเนี่ยพี่ผมอยากรู้จังเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปหาแร่ก่อนนะฮะเพราะว่าเรารู้สึกว่าจะมีส่วนทางที่เราเนี่ยไปไม่ถึงอยู่นะครับทางที่ไอตัวเจ้าพวกไอสวนตัวสีแดงๆอ่ะไอตัว เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เห็บหมัดเนี่ยมันเกาะมันกัดสายไฟนะฮะทางนั้นรู้สึกผมจะเห็นนะครับเห็นแบบเป็นโพรงเข้าไปข้างในอยู่นะฮะอะไรมันเป็นรูปอะไร อารมณ์เหมือนกับเป็นรูป เบสบอลหรือว่า อะไรสักอย่างไม่เป็นไรครับมาฝั่งนี้ก็แล้วกัน สายไฟเอ๊ะมันเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางหรือเปล่า จำได้ว่าครั้งที่แล้วมีเหรอไม่น่ามี ตัวนี้ครับนี่ตัวนี้เลยครับนี่พวกขุด เจอไอตัวสีแดงๆด้วยครับระวังไว้ให้ดีนะฮะ โหยากมากเอ้ยโอ้โหกระเด้งอะไรอย่างนั้นอ่ะ <laughs> เจอคลายแล้วนะครับผมดินเหนียวอุ้ยเก็บโอ้ยน่ารัก ขอโทษนะน้องพี่จำเป็นต้องใช้น้องนะฮะ โอเคเครนะฮะไม่ใช่คลายผมชอบอ่านเป็นคลายทุกทีเลย มันติดมาจากไหนเนี่ย อัดเข้าไปก่อนอึ๊บ3ดอกตายอึดอึด3ดอกตาย เก็บลูกโอเค มิดฟุตก็เอาไว้ทำนะฮะแป๊บหนึ่งนะฮะ
My mom always says I light up a room.
นี่เปิดไฟซะเอาไว้ทำพวกลูกดอกนะครับ เข้ามาในนี้ครับเข้ามาในนี้โซนนี้เลยครับ มันยังมีส่วนที่เรายังไม่ได้ไปอีกนะฮะอึ๊บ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  วันนี้นี่โอ้โหไอ้ข้างบนเรารู้แล้วคืออะไรครับ ของเราเต็มหรือยังดูซิ เหลืออีก3ช่องเก็บได้อยู่เอามาเลยฮะ เดี๋ยวก็เต็มแล้วนี่เก็บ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 มาให้หมดเก็บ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 โอเค มันเรืองแสงได้ด้วยนะฮะ ฮะ ผมต้องเปลี่ยนของก่อนนะเอาจริงๆเอาค้อนมา ไปแป๊บเดียวใกล้เต็มแล้วของเต็มง่ายๆนะฮะ ฮึบ ทำการอ้าว เราไปเปลี่ยนกับตัวหมายเลข5เอาไม่เป็นไรเคาะเลยนี่ไงแร่อะไรเนี่ยควอไซต์นะครับทุบเลยครับเอาให้แตกครับ เอาให้แตกกลับเอาไปเลยทุบทุบอีก เอาอีก เอาให้อยู่หมัดมันมีทางไปต่อ ตีก่อน ตีไป เอาให้แตกเก็บให้หมดอย่าให้เหลือ ตันหรือยัง เฮ้ย ไปได้ต่อครับ ไปได้ต่อ อะไรที่ไปได้ต่อ หมายความว่าเราเนี่ยสามารถลุยได้ต่อครับ ตี เอาให้หมด ไหนๆมาแล้ว เอาให้หมดเลย ของเต็มยัง เต็มแล้วอ่ะ ไวมากครับ อันนี้เอาออกไป เอาออกไป ไม่เอา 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 เออ มาแล้ว มาแล้ว ตี เออ เอ้ย เอาไป อยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหนบ้าง อยู่นี่ นี่ นี่ นานๆทีเข้ามาไง อุ้ย จะไปเก็บทำไมลูก เดี๋ยวก็เต็มของอีกหรอกนะฮะ ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้โห เจอตัวนี้ครับ นี่ ค่าวิทยาศาสตร์นะครับ ค่าเงินของที่นี่นะฮะ จ่ายเป็นแบบนี้ อันนี้อะไรเนี่ย เฮ้ย คืออะไรครับ เออ เหมือนได้ มิเทอร์เดียน มิเทอร์เดอร์ มิเทอร์เดอร์ อะไรก็สักอย่าง เอาไปก่อนตอนนี้ ช่างเขาก่อนตอนนี้ครับ เก็บแร่ก่อนนะฮะตอนนี้ เอาไปเลย เอาไป ฟูลเต็ม ของเต็ม มีอะไรทิ้งได้บ้าง ไม่น่ามี แต่กินได้ครับ กินได้ไหม เออ กินเลย นะฮะ อันไหนกินได้กินเลยครับ โอ้โห เพิ่มดีมาก ดีสุดๆ เรียบร้อย กลับ แค่นี้แหละ กลับแล้ว อันนี้มีแสงสว่างโผล่มาด้วยนะ โอเค ตันแล้วครับ ไม่มีอะไรแล้วครับ หมดแล้วฮะ ไป เราไปกลับบ้านดีกว่านะครับ มีอันนี้นะฮะ แร่ตัวนี้เลยครับ ผมทำการวิเคราะห์เลย ได้3อย่างน่าจะพอดีเป๊ะ เรียบร้อยครับผม ทำเป็นอะไรนะ character draw dev character ได้นะฮะ แล้วก็ตัวนี้ครับ ดินเหนียวครับ ทำการวิเคราะห์เลยนะฮะ สามารถทำตุ๊กตานะฮะ หุ่นโมเดลได้นะฮะ ดัมมี่นะครับ แล้วก็ Weak Point Wall นะครับ เป็นแบบกำแพงได้นะครับ แล้วก็เจ้าตัวน้อย โอ้ยน่า <laughs> โอ้ย มันซีมองเท่งแล้วนะฮะ มีอายุไขนะครับ แป๊บเดียวเดี๋ยวก็เน่านะครับผม อันนี้สามารถทำเป็นรองเท้าได้ด้วยนะครับ เอ้ย ทำเป็นรองเท้าได้ด้วยหรอ เฮ้ย ผมต้องไปดูแล้วล่ะว่ารองเท้าเขาดีไหม ผมว่ารองเท้าน่าจะอยู่ในนี้แหละนะฮะ นี่ครับ นี่เป็นกำแพงนะฮะ เป็นพื้นดินเหนียวนะครับผม แล้วก็ตรงนี้นะครับ นี่ทำเป็นเหมือนกับเป็นใยแมงมุม ผมต้องการใยแมงมุมด้วยนะฮะ เหมือนเป็นที่ดักหรือเปล่า หรือว่าเป็นโซเก็บของ อ๋อ เป็น store and collect อาจจะประมาณว่าที่เก็บ collection ต่างๆนะฮะ ประมาณนี้นะฮะ ส่วนอันนี้ก็เป็นกำแพงเว้ย เฮ้ย weak point wall คืออะไรครับเนี่ย อ๋อ ทำเป็นแบบว่า ไอ แผ่นกระดานเอาไว้ติดฝาผนังบ้านนะครับเอาหัวมดไปใส่ทีนึงอะไรอย่างนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจอันนี้เป็นหุ่นโอ้ยหุ่นไม้เอามาทำอะไรเนี่ยพวกนี้คือมาทำอะไรเนี่ย คือตกแต่งบ้านใช่ไหมมีรั้วกั้นมดอะไรประมาณนี้นะฮะมีโคมไฟมีเก้าอี้ได้ครับของตกแต่งดีฮะ โอ้ยใยแมงมุมฉันต้องไปไฟกับแมงมุมนะสิประเด็นไม่เชิงว่าไฟกับแมงมุมครับไปแบบน่าจะไปอยู่ใกล้ๆใยเขาแล้วก็ไปเกลี่ยๆเอามานะฮะ ไปเสียเวลาแล้วเนี่ย ผมขอเก็บของก่อนได้ไหม รู้สึกของมันจะเยอะมากเลย เอ้าพลั่วผมหายไปไหนเนี่ยผมไปทิ้งพลั่วไว้ไหนอีกละ อ๋อนี่ไงอยู่นี่โธ่ เก็บมาไว้ตรงนี้สิลูกเก็บไปทิ้งไว้ตรงนู้นอันตราย ของมีไว้ใช้ นะฮะ อยากได้ขวานระดับ2อะ ทำไงดี เอ๊ะขวานระดับ2ขวานระดับ2ปึ๊บ นี่อันนี้เอาออกมาเอาวางไว้แถวๆนี้ ครับง่ายดีถ้าแบบเนี้ยง่ายง่ายมากง่ายง่ายมากๆครับ วิธีการ เอาไว้ตรงไหนดีอะเดี๋ยวเวลาย้ายของนี่คือบานเบอะเลยนะ เอ้ยใส่เข้าไปเรียบร้อยปึ๊บเก็บพวกหินกันละกันนะครับ โอเคเหมือนกับว่าน้องเขาเนี่ยจะ หมดไวมากคุกกิ้ง น้องเขาปิ้งขอโทษนะคุณน้อง <laughs> พี่ขอโทษ เดี๋ยวแป๊บคุณน้อง พี่อยากดูว่าอุปกรณ์ armor รองเท้าคุณน้องสองคุณน้องสุกแล้วคุณน้องสุกแล้วสุกอ๋อมีอยู่ตัวเดียวคุณน้องแถมคุณน้องสุก <laughs> คุณน้องพร้อมรับประทานนะฮะเดี๋ยวก่อนน้ำผมว่าผมต้องการที่ตักน้ำที่ตวงน้ำมากเลยมันมีอยู่ตัวหนึ่งสำหรับเก็บน้ำโดยเฉพาะนะฮะนี่หรือเปล่า water container นะฮะตัวนี้เลยนะครับ อ๋อเฮ้ยเดี๋ยว มันก็เยอะไปไหมอ่ะ ผมว่าผมต้องสร้างที่ที่มันดีๆกว่านี้นะครับ น้ำที่ผมคิดว่าน่าจะกินได้น่าจะเป็นน้ำจากแม่น้ำนะฮะแม่น้ำน้ำจากพวกไอ้ขวดพวกอะไรอย่างเงี้ยที่มันอยู่แถวๆเนี้ยหนึ่งแล้ว นะฮะอึ๊บกระโดดถึงไม่ถึงด้วยนะครับโอเคดื่มนะครับ
Water filtration tablets needed.
อ๋อ สบายใจขึ้นเยอะอันนั้นอะไรเนี่ยแดงๆอ๋อก้อนเศษนะฮะเศษแบบเขาเรียกอะไรเศษไอ ยางนะฮะ เอาละครับท่านผู้ชมคือมีภารกิจเพิ่มเติมเข้ามานะฮะน่าจะเป็นภารกิจต่อนะฮะเป็นเกี่ยวกับบ่อน้ำนะครับให้สำรวจนะฮะดำยังไงหรือทำยังไงก็ได้ ลึกเข้าไปในบ่อน้ำนะครับซึ่ง แน่นอนครับว่าอะไรเนี่ยเฮ้ยเอ้ย เอามา โอ้โหจิ้มมั่วไปหมดอ่ะไปอยู่ไหนแล้วเนี่ยเก็บมาครับเราต้องย้ายถิ่นที่อยู่ไปอยู่บ่อน้ำแล้วแต่ว่าใครรู้บ้างว่าขวานระดับ2ทำยังไงเนี่ยผมอยากได้ขวานระดับ2อะไรตัวอะไรตัวอะไร น้องพี่ขอโทษ อ่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอ้ยเฮ้ยไอ้เจ้าด้วงนี้ ขอด้วยเลยครับผม เจ้าด้วงตัวนี้แหละนะฮะที่เรานะครับจะได้นะครับผม ได้อุปกรณ์ได้ของมาแต่ ยังไม่ได้ตอนนี้ มันได้แต่เนื้อผมไม่อยากได้เนื้อผมอยากได้นี่ไงอีกตัวหนึ่งแล้วพี่ขอนะภารกิจให้ฆ่าเจ้า3ตัวพอดีเลย นั่นแหละครับเอ้ยรู้สึกว่าเราจะสามารถจับเขามาได้เลยนี่ เหมือนจะเข้าไปที่ตัวเขาแล้วกดตัว E ได้นะฮะภารกิจสำเร็จแล้วนะครับฆ่าตัวด้วงนะฮะวีวิวนะฮะ อ่านผิดอ่านถูกขออภัยด้วยกันแล้วกันนะฮะ ทำการ cooking เนื้อเลยแล้วกันนะฮะเฮ้ยเดี๋ยวมีเนื้อมดด้วยนะครับแล้วเนื้อศึกษาไม่ได้ไม่เป็นไรครับ cooking เลย cooking เลยเอาไปเลยเอาไปเลย เอาไปเลยนะฮะหิวน้ำสุดๆแล้วตอนนี้พี่ขอน้ำหน่อยน้ำแถวนี้ไม่มีอันนั้นไงเจอแล้วหนึ่งนะฮะ เจอง่ายมากเจอโอเคมากเลยกลับมานี้ข้าวสุกพอดี สุกพอดีนั่นแหละครับ อ้าวอาจจะยายไหลไปไหน ชอบไหลตกน้ำนะครับเดี๋ยวยุ่งเลยนะฮะคราวนี้โอเคครับไปครับลุยครับเร็ว วันนี้เราต้องหาที่อยู่ใหม่เปลี่ยนที่อยู่แล้วก็หาวิธีการ ทำให้ขวานเราสามารถอัพเป็นระดับ2ได้นะฮะไอ้ตรงนู้นอะไรน่ะสีม่วงๆผมเห็นแล้วผมคาใจเป็นที่สุด เดี๋ยวเราต้องกลับไปที่ฐานวิจัยอีกรอบนึงนะครับเพื่อที่จะรู้นะครับว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้างอ๋อมันเป็นดอกไม้สีม่วงนะฮะขึ้นอยู่โซนนู้นผมไม่แน่ใจว่ามีสิ่งที่ผมกำลังหลีกหนีอยู่หรือเปล่าเอาเป็นว่าเราผ่านก่อนแล้วกันนะฮะ วันนี้มี น้ำจากกล่องนมหยดมาบ้างสักหยด2หยดไหมฮะมาหยดนึงเต็มเปลย ไปต้นไม้ใหญ่เลยดีกว่าครับ ลุยเต็มที่วันนี้ฮะ เต็มเปี่ยมไปด้วยความหวังนะฮะแล้วก็เต็มที่ด้วยสิ่งที่อยากทำนะครับผมอยากจะไปดูอยากจะไปสำรวจนะฮะ อ้าวยังไม่โดนเอ้ยอยากได้ชุดเกราะนะฮะนี่ อะไรเฮ้ยผมว่าผมได้ยินเสียงเหมือนด้วงดำนะฮะ ไอ้ด้วงดำวิวี่ นั่นน่ะเสียงมันอยู่แถวเนี้ย เนี่ย อ้าว เสียงอยู่แต่ตัวไม่อยู่ เป็นวิญญาณ เสียงอยู่ตัวไม่อยู่ครับ <laughs> แปลกมากครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เสียงมันอยู่แถวเนี้ย เหมือนอยู่ด้านบน เหมือนจะ อุ้ยมีเห็ดขึ้นต้นไม้ด้วย นั่นนะไม่มีด้วย ไม่มีจริงด้วยครับ เสียงอยู่ตัวไม่อยู่ครับ ด้านบนไม่รู้จะขึ้นได้ไหมเดี๋ยวก่อน อันนี้ผมสามารถขึ้นได้อยู่เนาะ ฮึบ อึ๊โอเค ค่อยๆขึ้น โอ้โห อึ๊บ ขึ้นไปด้านบน อึ๊บ โอเค เดินไปเดินไป ผมว่าอาจจะเจอของก็เป็นได้นะ ไอ้ตรงนี้เนี่ย ดูสิ รอบๆ นี่ไง ผมว่าแล้วเชียว นี่ เอามาครับ สักอันนึงก็ยังดี ขึ้นไปได้อีกไหม ไม่น่าแล้วนะฮะ เออชึบ เออ ต้องโผล่ต้อง เฮ้ย มันมีอะไรอยู่อะท่านผู้ชมครับ แต่ผมขึ้นไม่ได้ ผมต้องมีอุปกรณ์ ผมเชื่อว่ามันต้องมีอุปกรณ์บางอย่างที่ทำให้ร่วงเจ็บไหมเอ่ย เออ ไม่เจ็บตกใจนึกว่าเจ็บโถ ต้องมีอุปกรณ์อ้าพุกนี่เจ็บจริงด้วยครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ขอเศษขนมปังเอาไว้กินนะลูก เข้าไปสู่วิจัยกันดีกว่าครับ อย่างแรกเราดูก่อนว่าเราวิจัยอะไรได้บ้าง ไม่มีอะไรวิจัยได้แล้วนะครับ โอเค ไปหาคุณลุงกันครับ ปึ๊บ นี่ มีอะไรให้ทำอีกไหมคุณลุง มีค่านะครับ ครูบรัดนะครับผม อันนี้ผมไม่แน่ใจว่า ไม่แน่ใจไม่ใช่ค่า แต่ว่าอาจจะเป็นการเก็บของนะครับ ส่วนนี้ก็ไอตัวที่เราอยากได้ครับ ครับฮิปนะฮะ อยากได้มากครับ แล้วก็เล็กแพลนนี้น่าจะได้แล้วนะ ผมว่าน่าจะได้แล้วครับ ผมอัดเก็บหมดเลยก็แล้วกันนะครับ เอาไว้ทำเล่นๆนะฮะ ใครอยากเอาไปทำเล่นๆก็ได้ครับ คุณลุงมีของขายไหม เนี่ย ผมอยากได้อะไรที่มันเจ๋งๆนะคุณลุงนะ มันมีอุปกรณ์ของด้วยนะครับ มาซื้อที่คุณลุงได้ มาเรียนรู้ที่คุณลุงได้นะ คุณลุงมีขวานไหมผมอยากได้ขวานมากเลยอ่ะ เห็นไหมฮะ มันจะมีของบางอย่างครับ multi-story อ๋อเป็นแบบที่เก็บของนะ น่าจะใช่ อันนี้ช็อตแบบอัปเกรดนะครับผม อุ้ย ดีครับ มีอะไรเยอะแยะเลยครับ อันนี้อะไรเนี่ย เหมือนเป็นเนื้ออะไรสักอย่างเหรอ ไม่เอา เอาไปทำไม แต่ว่าไม่มีอะไรแล้วอ่ะ คุณลุง ร้านค้าคุณลุงนี้ น้อยมาก ผมอยากรู้มากว่าทำยังไงนะฮะ ทำยังไงให้เราได้ขวานระดับ2นะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยสำรวจไป เดี๋ยวก็ได้เอง เดี๋ยวก็เจอเองนะครับ น้ำตรงนี้เป็นน้ำแบบกินได้หรือไม่ได้ฮะ ผมยังไม่มีอุปกรณ์ดำน้ำ เพราะฉะนั้นผมจะไม่ยังดำน้ำไม่ค่อยได้นะฮะ ไม่ใช่ยังดำน้ำไม่ค่อยได้ ยังแบบไม่ได้เต็มพิกัดนะฮะ อาจจะแค่แบบว่ายน้ำครับ หาที่ขึ้นด้วยนะฮะ ฮะ What อีหยังบะ โอเค เหมือนเจออะไรบางอย่างที่ ยังงงๆอยู่กับชีวิต เอ๊ะผมว่าน้ำอาจจะกินไม่ได้ก็เป็นได้นะ ดูทรงละ <laughs> มันเหมือนมันแบบนะ น่าจะแบบมีจุดที่แบบ เฮ้ยอะไรมันอยู่ใต้น้ำ ไม่มี เจอ เอ้ย เฮ้ย อะไรวะน่ะ เหมือนมีตัวอะไรอยู่ในน้ำ <laughs> ใครเป็นโรคกลัวอะไรบางอย่างอยู่ในน้ำบ้างครับ เอ้ย ตัวนั้นไง ดวงน้อย พี่ขอได้ไหม พี่สามารถจับได้เลยไหม เอา ไม่ได้ครับ ต้องฆ่าอย่างเดียวครับ และฆ่าเขา drop ของน้อยมากเลยครับ อ้าว อ้าว โอ้ หนีได้อีก เออ นั่นนะฮะ เก็บมา อุ๊ย ได้ส่วนหัวด้วย <laughs> เฮ้ย นานๆทีได้มาชิ้นหนึ่งนะครับ เอาไปเรียนรู้ได้นะจ๊ะ อันนี้เราตีได้ไหม ไม่ได้ครับ ไม่ได้คือไม่ได้อะไรเลยครับ ไม่น่าได้อะไรสักอย่าง เฮ้ย มีกระป๋องโค้กด้วย อร่อยไหม ต้องอร่อยสิคราวนี้ มีดอกกุหลาบอยู่ตรงนั้น ตรงที่ที่มี พี่มุม ฮึบ อิ่ม น้ำสำราญ พี่มุมอย่าเพิ่งมาทางนี้ ดอกกุหลาบมันต้องมีหนามครับ เพราะดอกกุหลาบคือดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบไม่มีหนาม มันไม่ใช่ มัน โอเค พี่ อยู่ไหน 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 พี่จะตีน้อง พี่ เอ๋ย เก็บมาเลยฮะ เรามีเนื้ออยู่2อัน อันนี้สุกยังไม่สุกเราไปทำรองเท้าดีกว่าครับ ผมอยากได้หนามจากดอกกุหลาบมากครับ ใกล้เต็มแล้วเหลือชิ้นหนึ่ง เดี๋ยวเราจะ อยากได้ดอก โอ้โห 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 ชีวิตชวา ดอกไม้ เฮ้ย เหมือนเราจะสามารถคราฟอะไรได้ครับ เป็นลูกดอกอาบยาพิษที่ทรงเสน่ห์ แต่ประเด็นคือ อยากได้หนาม อันนี้ตีได้เหรอ ไอ้แพลนนี้ตีได้เหรอครับ ตีเลยฮะ ตีเลย อึ๊บ อึ๊บ เอ้ย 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 รู้แล้ว จังหวะนี้เดี๋ยวไปเก็บแถวๆนู้น เหมือนจะ หุย เดี๋ยวก่อน ผมว่าผมตีผิดนะฮะ ผมตีในส่วนที่มันไม่เป็นต้น มันเลยไม่แตกให้ผม โอ้โห ยาก อ้าย ติดใบไม้พี่ อึ๊บ เออ นี่ตรงนี้เลยครับ เออ อย่างนี้สิ ค่อยดีหน่อย เดี๋ยว เอาจริงเถอะ มันจะพังให้ผมไหมเนี่ย เหมือนมันไม่ค่อยพังอ่ะ เหมือนมันพังยากมากเลยอ่ะ เอาเป็นว่า โอเค เอาไว้ว่าผมยังไม่รู้วิธีการตีให้มันแตกนะฮะ เพราะว่าน่าจะตีแตกง่ายๆนะ เออฮะ และนั่นคืออะไรครับนั่น เหมือนมีตัวอะไรไปตอมกล่องไฟตรงนั้นเลยอะฮะ โอ้ย ดอกกุหลาบดีมากครับ ได้มา2 เดี๋ยวเอาไปเรียนรู้เดี๋ยวก็รู้เองนะครับ อุ๊ย มีหยดน้ำด้วย โอ้โห มี sap full เต็มแล้วฮะ โอ้โห ตรงโซนข้างหน้าผมคือแบบดงแมงมุมอะคือดงแมงมุมอะ แล้วกลัวแมงมุมด้วย อย่านะ อย่า พี่ขอ แต่อันนี้ผมรู้แล้ว แต่ว่าผมหาวิธีไม่ได้ สงสัยต้องไปอัปเกรดขวาน เอาละกลับมาดูกันดีกว่าว่าเราจะวิเคราะห์อะไรได้บ้างครับ ได้หัวนะฮะ นี่หัวของด้วงนะฮะวิวี่นะฮะ อ่านผิดอ่านถูกขออภัยด้วยนะครับ ได้ gas mask นะฮะ เป็นหน้ากากกันแก๊สพิษนั่นเอง แล้วก็ flower นะฮะ เป็นใบไม้นะฮะ เป็นดอกไม่ใช่ กลีบกุหลาบด้วยซ้ำนะครับผม อันนี้ได้เป็นโต๊ะกุหลาบนะครับ ดีนะฮะ ไม่มีอะไรแบบมีประโยชน์เลยนะครับ โอเค เอาไม่เป็นไร เก็บของก่อน เดี๋ยวเราจะไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ กันเราตายไงนะครับเดี๋ยวของตกเยอะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวผมต้องเก็บซากมดมันอยู่ในนี่ เอามาก่อนเลยครับ เราทำชุดเกราะที่แข็งแกร่งกันดีกว่านะฮะ ตอนนี้สามารถคราฟชุดเกราะตัวนี้ได้แล้วครับ เอามา1อัน อันนี้เอามา1อัน แล้วก็กางเกงอ่ะโอ้ยขาด โอ้โห ขาดได้ไงเนี่ย ขาดได้ไง แม่ คุณแม่ ขาดครับ คุณแม่ ขอเอามา5 10 15อ่ะ ได้ กลับไปใหม่อีกรอบนึง นี่เลย อึ๊บ อ้าว เอาเยอะๆ เอาเยอะๆ เฮ้ย เอาเยอะๆ ไม่ได้เหรอครับ <laughs> โอเค ไม่เป็นไรครับ แต่ว่าตอนนี้เราได้ขาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขาดรองเท้า เอารองเท้าด้วย อีก1อัน ได้รองเท้าด้วยนะฮะ สุดๆ นะฮะ เก็บไป รู้สึกว่า อ๋อ ภารกิจเราผ่านด้วยครับ ทำรองเท้านะฮะ แน่นอนสิ ผ่านอยู่แล้วนะครับ เครื่องมือเรานี่ครับ เป็นลูกดอกนะฮะ ติดไฟน่าจะหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แต่ก็นะ มีละอองอยู่นะครับ อันนี้เป็นโต๊ะโอ้เอ้ย เป็น เอ้ย เป็นกับดักแล้วครับเนี่ย นี่คือแท็บอยู่ในโซนแท็บเหรอเนี่ย แม่เจ้า เป็นใบไม้มีพิษหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะฮะ นี่ก็ถือว่าดีนะ นี่อะไรเนี่ย อ๋อ ทำได้ โอเค ไปดูของกันดีกว่านะครับ ว่าเราจะสวมแล้วมันจะเต็มไหม ผมไม่แน่ใจว่ารองเท้าเราต้องใส่
That should keep me safe.
โอเค
Safer.
รองเท้าเอาไปแทนเลยนะครับ เอาไปแทนไอตัวเกาะขาเลยนะครับ
Feeling a little safer now.
นี่เกาะ หน้าอกกับเกาะหน้า โห อย่างเท่นะฮะ เท่ เท่สุดๆนะครับ เดี๋ยวก่อนนะ ผมขอลองดูแป๊บหนึ่ง มองเห็นหน้าตัวเองไม่ได้ด้วย ช่างมันนะฮะ ฮึบ อู้ แล้วผมสามารถไต่ขึ้นใบไม้ได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหม <laughs> แต่รู้สึกว่าจะไวขึ้นหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ ใส่รองเท้าแล้วมันดูเจ๋งขึ้นเฮ้ยมันดูไวขึ้น เฮ้ย ดีครับ รองเท้านี้เจ๋งมากเลย น่าจะใส่แล้ววิ่งไวขึ้นนะ ดูท่า <laughs> เจ๋งดีแต่ป้องกันน้อยมากนะฮะ เราไปโซนทางด้านหลังดีไหม คบเพลิงใกล้หมดแล้วด้วย repair ได้ปะไม่ได้ ไม่เป็นไร มาเลข5ไป เราจะไปดูโซนทางด้านบ้านบ้างนะครับ save ไว้หน่อยก็ดีนะ ฮะ เอาละ save เตรียมตัวลุย ทางด้านบ้านเรายังไม่เคยไปเลยนะครับตรงนี้เป็นจุดที่เราเกิดหรือเปล่า ไม่แน่ใจเลาะไปใช่ครับ โอเคมีแค่นี้แหละนะฮะไม่มีอะไรมาก งั้นก็เดินทางต่อผมรู้สึกว่าผมเป็นตัวทดลองหรือเปล่าเนี่ยเหมือนอาจจะเป็นมนุษย์จิ๋วหรือเปล่าทำไมมัน อยู่ในสภาพอยู่ในแคปซูลอยู่ในแบบ กล่องแบบนั้นน่ะ
Water filtration tablets needed.
หรือว่า โอ้โห หรือว่านะครับ เขาทำกล่องไอ้นั้นน่ะที่เราอยู่ในกล่องนะฮะมันจะเห็นว่ามีบล็อกของคนอยู่4คนใช่ไหมอาจจะเป็นกล่องใบใหญ่ไงแล้วพอเป็นกล่องใบใหญ่ทำกล่องใหญ่ๆเลยเสร็จแล้วเอาคนเข้าไปอยู่นะฮะต่อสายต่ออะไรให้เรียบร้อยเสร็จแล้วก็ย่อขนาดมันลงพอเปิดฝาอีกทีคืออ้าวตัวเล็กแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับผมขอลองไปสุดทางนะครับ ผมจะ ไปถึงไหมเนี่ย โอเคไปถึง โอ้ยมี เฮ้ยเฮ้ย มา นี่บั๊กเหรอครับไม่มาหาเรารู้สึกตรงนั้นจะมี เสียมอยู่ด้วย อุ้ยตัวนี้เยอะจัง โอเคมีตัวไหนมาอีกไหม มี เขาบั๊กเหรอครับ เดี๋ยวผมเกมนี้บั๊กแล้วเหรอ ทำไมเขาไม่ ผมว่าบั๊กแล้วล่ะไม่มาหาผมสักทีเนี่ย นั่นน่ะบั๊กชัวร์ มี นั่นยุงเหรอ อะไรไม่รู้ครับ แต่ที่รู้ๆคือต้องไปดูถึงจะรู้ว่าคืออะไร นะฮะมืดแล้วด้วยครับ ผมนั่นยุงหรือแมงวันน่ะ เฮ้ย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  อุ้ยตายแล้วมันจะตามมาฆ่าผมไหมเนี่ย เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนหนีก่อนเจอทั้งแมงมุมอารมณ์เหมือนแมงตดเหม็นนะฮะแมลงตดเหม็นนี้คือเหม็นจริงๆ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วอะไรอะไรอะไรโอ้ยกระโดดได้ด้วยก็ไม่ได้บั๊กนี่ว่ะเอ้ยนี่ หาตัวที่คุยกับเรารู้เรื่องสักทีนะฮะผมนึกว่าบั๊กมาตลอด อะไรวะเนี่ย ตรงนี้เป็นแก๊สพิษเหรอครับ อ๋อสวัสดีครับ นั่นแมลงฉี่หรือเปล่ามันพ่นกรดออกจากตูดได้ ทำไมมันเยอะจังแถวนี้ บ้านผมอยากกลับบ้านผมอยากเข้าบ้านคุณแม่คุณแม่อยู่ในบ้านไหมลูก ลูกเดี๋ยวก่อนเรียกคุณแม่ว่าลูกได้ไง อ่ะฮะ ขอก่อนนะครับขอเอ้ยติดพี่ติดฝั่งนี้รู้สึกจะมาได้นะครับ โอเค มาในสภาวะที่แบบเนี่ยมันตัดได้อะท่านผู้ชม แต่ทำไมผมตัดไม่เข้าอะ อ๋อ ตัดเพื่อเอาหนาม แล้วทำไมต้นก่อนหน้าผมสับไปตั้งนานผมไม่ได้หนามสักอัน แล้วก่อนหน้านี้คืออะไรเพิ่ง อะฮะ อะไรอะไรมีเรื่องแป๊บหนึ่งครับ คบเพลิงเราหมด ไม่ใช่แค่คบเพลิงหมด อุปกรณ์ทำคบเพลิงก็หมด อ่ะดึกดึกค่ำค่ำดึกดึกดื่นดื่นก็ไปได้อะไรอะไร ขึ้นมาไม่ได้หรอกน้อง ที่นี่พี่จองใบนี้ขึ้นได้ไหมได้ด้วยโอ้โหเจ๋งเป้ง น้องขึ้นมาไม่ได้ พี่อยู่บนนี้น้องผมอยากขึ้นไอ้กล่องนี้มากเลยผมต้องทำอุปกรณ์เครื่องร่อนหรือเปล่า มันมีไหมเครื่องร่อนเหมือน Genshin Impact ใครเล่น Genshin Impact บ้างครับตอนนี้ผมก็ติดอยู่เหมือนกันนะฮะเฮ้ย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  มาครับสู้ยามค่ำคืนสู้ยามค่ำคืน เสร็จพี่ละไอ้น้องผมว่าต้องฆ่าเป็นฝูงอะกว่า อะไรอะไร เอ้ย ฆ่าเป็นฝูงอะถึงจะได้แบบไอ้แดงๆเยอะๆโอ้โหโอ้ยนี่มันดงเลยนั่นกระโดดเกาะใช่ไหม มาโอ้โหน่ากลัวอุ้ยน่ากลัวเหมือนกันนะพอเราตัวเล็กลงแล้วมันน่ากลัวมาก เอ้ยนี่กระโดดไม่ถึงกันสิท่า หลบได้ครับหลบทันอยู่นะครับเนี่ยผมอยากขึ้นไปข้างบนมากเลยอ่ะ ไอ้ตรงชั้นบ้านก็ยะ นี่คืออะไรครับ อ้าวได้เฉยคืออะไรไม่รู้ โอเคเอาไม่เป็นไร ถือว่ามาเก็บของแล้วกันเฮ้ยอ่าฮะ ขึ้นไปไม่ได้ <coughs> อยากขึ้นไปได้คุณแม่ผมอยากไปหาคุณแม่ เฮ้ย ขึ้นไปตามใบไม้อึ๊บโอเค ใบไม้ สุดเท่านี้ มันสุดที่เท่านี้ไปต่อไม่ได้แล้ว กลับบ้านเถอะนะฮะ ผมมีรางสังหรณ์ว่าอย่างนั้นนะครับควรกลับบ้านได้แล้วครับมันดึกครับดึกดื่นขึ้นไม่ได้แล้วท่านผู้ชมใครรู้วิธีการขึ้นนะฮะคอมเมนต์กันได้นะฮะ เอาละครับผมสำหรับเกม Grounded วันนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะฮะเป็นการสำรวจนะครับสำรวจ ที่ที่จะสร้างบ้านใหม่นะฮะหลังใหม่นะครับกับนะครับพยายามลองเข้าบ้านดูนะครับก็น่าจะมีทางเข้าอยู่นะครับ หวังว่าเช่นนั้นเนื้อเน่าแล้วโอ้ยังไม่เน่าโอเค โอเคครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าเดี๋ยวผมว่าผมได้อันนี้มานะฮะนี่สักดูเลย ได้ของได้อะไรดีๆบ้าง ผมต้องหา นี่น่าจะเป็น ไม้โอเคครับ ฮะดูในนี้อาจจะไม่เข้าใจสักเท่าไหร่นะฮะดูในตัวนี้เลยดีกว่าครับได้แท็บใหม่มาครับนี่เอาไว้ให้พวกแมลงเหยียบนะครับ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะที่ติดตามรับชมกันมาตลอดด้วยนะครับสำหรับเกม Grounded ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนใน part หน้าเดี๋ยวผมจะสร้างบ้านใหม่แล้วเนาะ ก็ต้องขอตัวเก็บของเก็บนู่นเก็บนี่เตรียมตัวนู่นนี่นั่นก่อนนะฮะน่าจะสร้างบ้านใกล้ๆต้นไม้นะครับ นะคิดว่า ผมไม่รู้แล้วน่าจะแถวๆต้นไม้นั่นแหละแต่ตรงนี้ก็น่าลองไปดูอันนี้เป็นตัวพลั่วที่เราพยายามไปแต่ไปเจอแมลงอะไรอยู่นะฮะส่วนตรงนี้ตรงบ้านแต่ขึ้นไม่ได้นะครับ ตรงนี้ เราอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เราสามารถไปตัวเสานี้ได้ง่ายๆครับแล้วก็ตรงนี้เหมือนจะมีกิ่งไม้ใหญ่ๆอยู่นะฮะอาจจะไปสำรวจตรงนี้แต่ว่าน่าจะเจอแมงมุมก็ไม่เป็นไรครับหนีเอาครับรู้สึกว่า ขออภัยนะฮะคือเท้าเราไวมากครับ <laughs> โอเคครับผมขอบคุณอีกครั้งหนึ่งฮะ ไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ